อันนี้เจอเห็ดนะคะ เห็ด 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 เห็ดตอ เห็ดตอ นี่ มันอยู่บนตอไม้แบบนี้ นี่ฝนตกใหม่ๆ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก่อน ตรงนี้จะเป็นขอนไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเกิดอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นต้นโสมไทยค่ะ กินได้นะคะ โสมไทย แล้วเห็ดก็จะเกิด เวลาฝนตกมันก็จะมีเห็ดเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดกัน เป็นเห็ดขอนนะคะ ก็จะได้ประมาณ ถ้าทำเป็นหมกเห็ดก็ได้หนึ่งหมกพอดี เอาไปหมกให้แม่กินนะคะ ก็มีดอกกระเจียวอีก ยังไม่ได้ไปเก็บดอกกระเจียวเลย เห็ดอ่อนๆ เลยพี่น้อง เอาไปหมกนะคะ อันนี้แม่ชีพามาเก็บพริกนะคะ พริกต้นนี้มันเกิดอยู่ในป่านะคะ เกิดอยู่ข้างๆ ต้นไม้ใหญ่ด้วย ต้นไม้นี่สูงใหญ่เลย เนี่ยค่ะ สูงมาก แล้วพริกต้นนี้ก็เกิดอยู่ในป่านะคะ อาจจะเป็นเมล็ดที่นกหรือกาหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือคนสาดอาหารทิ้งแถวนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่มาบวชก็เห็นพริกต้นนี้แล้ว บวชมา 6-7 เดือนแล้ว พริกต้นนี้ก็ยังอยู่นะคะ ก็เก็บกินได้เรื่อยๆ ตลอด นี่ก็จะเก็บไปทำน้ำจิ้มนะคะ ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็พริกต้นนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็หอมดีเวลาตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ออกรสชาติไปทางทะเล น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นกันต่อเลยนะคะ มะเขือเทศในสวน ตอนนี้สุกไม่ทันแล้ว ที่เห็นอยู่นั้นก็คือมะเขือเทศนะคะ สุกไม่ทัน นี่เป็นพริก ที่ปลูกไว้ เดี๋ยว มีมดแดงนะคะ ทำไงดี พริกต้นนี้มดแดงเยอะ และเก็บแล้วมดแดงกัดมือ โอ้ย คัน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  มือเปื่อย เดี๋ยวไปเก็บต้นนู้นกัน นี่แปลงผักของหลวงตานะคะ หลวงตาปลูกผักหอมไว้เผื่อบางทีได้เอาไปปรุงอาหาร เวลาทำอาหาร บางทีต้องใช้ต้นหอมนะคะ บางทีเราก็ไม่สะดวกที่จะไปตลาด เราก็เลยต้องปลูกไว้นะคะ หลวงตาก็ปลูกเล่นๆไว้นะคะ เพราะกลัวว่าหอมมันจะขึ้นรา ก็เลยเอามาเหน็บไว้นะคะ ดูรั้วนะคะของหลวงตา รั้วสูงกว่าต้นหอมแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นรั้วที่น่ารักมากนะคะ หลวงตาทำน่ารักมากเลย หลวงตาเป็นท่านมีฝีมือในการทำ รั้วทำอะไรเกี่ยวกับไม้ไผ่เกี่ยวกับงานช่างทุกอย่างหลวงตาทำเป็นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ หอมของหลวงตา รั้วไม้ไผ่เล็กๆน่ารัก อันนี้ก็มีต้นเสาวรสนะคะ ต้นกระทกรกหรือต้นเสาวรส
ไปกินเรื่อยไป มันก็มีหัวมันมาเหนียวไปอีก เหนียวไป เออขึ้นมากก็ลบไปกินเรื่อยไป
หลวงตาท่านทำดีมากเลย นี่ต้นดอกกระเจียวเริ่มโตแล้วนะคะ หาดอกกระเจียวก่อน ขาดเลย